สวัสดีครับผมต้าพาเพลินนะครับ ผมจากคลิปต่อจากคลิปแรกนะครับก็คือ คลิปแรกผมหาบ้านที่ฟาร์มไม่เจอนะครับ ส่วนตอนนี้อันนี้เป็น replay ของผมนะครับ ที่ผมหา บ้านเจอแล้วนะครับ แล้วก็ เราจะซูมมาดูที่ตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยครับแท่นขุดนะครับ มี ยาม่วงหรือทองเต็มนะครับ แล้วก็เต็มทุกฝั่งนะครับ ก็คืออย่างเงี้ยครับ ก็คือเราสามารถ ปล้นหรือ ถ้าภาษา Clash of Clans ก็คือปล้นทองกับปล้นยาม่วงเขาได้นะครับ หรือยาชมพูนะครับหรือใครจะเรียกยังไงก็นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองกดเพลงให้ดูนะครับ ก็คือผมจะเนี่ยครับ การฟาร์มก็คือผมจะวาง Barbarian ลงไปนะครับ พอ วาง Barbarian ลงไป แล้วก็ผมก็จะรีบวาง Archer ลงไปตามเลยนะครับ ก็คือให้ไอ้เจ้าตัว Barbarian นะครับ ไปแทงพวกป้อม wizard หรือป้อมปืนใหญ่ป้อม mortar เนี่ยครับ แล้วก็มาดูที่ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ คือผมจะปล่อย Barbarian ลงไปนะครับ แล้วก็ปล่อย Archer ลงไปแต่ ตรงนี้ผมปล่อยผิดนิดนึงนะครับ ก็คือ Archer มันอยู่ใกล้เกินนะครับ แต่ความจริงก็ต้องปล่อยวาง Archer ให้ห่างๆสักนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับนี่ Archer ก็ยิงเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาดูที่ ตรงไหนอีก ฝั่งนี้นะครับ หลักการก็เหมือนเดิมครับ ผมก็จะวาง Barbarian ลงไปครับ แล้วก็วาง Archer ลงไปด้านหลัง ในเวลาใกล้เคียงกันนะครับ แต่ผมจะวาง Barbarian ลงไปก่อนนะครับ แล้วก็บางคน เขาจะชอบใช้กอบบินก็ได้เหมือนกันครับ แต่ กอบบินมันจะตีระยะใกล้นะครับ แล้วก็เสีย เขาเรียกว่าเสียยา ที่ใช้ทำมาครับ มากกว่า แล้วก็วินาทีในการสร้างนานกว่าประมาณ5วินะครับ ผมก็เลยไม่ชอบใช้ครับ เพราะว่า อย่างในกำแพงอย่างเงี้ยครับ มันจะขโมยไม่ได้นะครับ ยกเว้นเราจะไปเจาะกำแพงแล้วก็ขโมยครับ แต่ บางคนก็จะใช้ Barbarian แล้วก็ Archer แล้วก็กอบบินผสมกันไปอย่างแบบนี้ก็โอเคนะครับ แต่ผมขี้เกียจกดสร้าง3อย่างนะครับ ผมก็จะสร้าง Barbarian แล้วก็ Archer ไปเลยนะครับ เนี่ยครับ ที่เหลือผมก็จะปล่อยเพื่อไปขโมย ยาดำที่เอาไว้สร้างพวก Barbarian King เนี่ยครับ เอาไว้อัปเกรดพวก Barbarian King กับ Archer Queen ประมาณนี้ครับ อย่างอันนี้ผมก็ขโมยแป๊บเดียวนะครับผมขโมยมาได้900ครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงผมจะ ค้นหาหรือว่าเปิด replay ของเพื่อนๆใน clan ผมให้ดูนะครับ ว่าเขามีเทคนิคการ บุกบ้านยังไงนะครับ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับฝากเดี๋ยวอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ